สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่ขีจากช่องพ่อใหญ่ขี konpataiban นะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทาง สปป.ลาว หรือว่าพี่น้องทางกัมพูชานะครับ ที่เป็น FC ของพ่อใหญ่ขีนะครับ ขอบบุญขอบคุณที่ติดตามพ่อใหญ่ขีโดยดีเสมอมานะครับ ถ้าว่ามีหยังผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยนะครับเด้อนะครับ มื้อนี้อยู่สวนมันคือเก่า ตัดลำมัน เตรียมยกหัวล็อตสุดท้ายครับ เมื่อก่อนได้มีโอกาสไปงานบุญนะครับ ก็มี FC ถามไถ่เข้ามาหลาย เฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่ขีมัน พ่อใหญ่ขีคือหัวใหญ่แท้ว่าซั่น ใส่อิหยังแหน่ น้องครับ การที่เฮาสิมาเฮ็ดมันให้มันหัวใหญ่นะครับ เริ่มต้นอีหลีเฮาก็ต้องบำรุงดินนะครับ ดินนี่เฮาต้องบำรุงนะครับ บางคนเพิ่นบอกว่า ปุ๋ยก็ใส่จักเท่าใดเที่ยวว่าซั่น แต่หัวบ่มี หัวที่เป็นฮากเป็นอิหยังไป บ่มีหัวว่าซั่น หัวก็ถึงมีหัวก็หัวบ่ดกเพิ่นว่า คือดินที่เฮาปลูกมันสำปะหลังเนาะครับ ถ้าเฮาปลูกไปนานๆ ปลูกทุกปีทุกปี ถ้าเฮาบ่บำรุงดินไว้ ดินเฮาก็จะเสื่อมสภาพเด้อพี่น้อง แม้นสิใส่ปุ๋ยก็คุณภาพก็สิบ่ดี บ่เต็มที่นะครับ เฮาต้องบำรุงดินนะครับ เฮาไปหาขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่สดจากฟาร์มนะครับ หรือว่าขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้นะครับ แต่ขี้ไก่อัดเม็ดผมบ่แนะนำปานใดนะครับ ครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดก็ขออภัยเด้อผู้ที่ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ แต่ส่วนของผมใส่มาบ่ได้ผลนะครับ ผมใส่ขี้ไก่จากฟาร์มเลยนะครับ เฮามาหว่านตามแปลงนะครับ หว่านตามแปลงแล้วก็ไถกลบนะครับ เฮาไถกลบแล้ว ขี้ไก่นะครับ เพิ่นจะไปเป็นอินทรีย์วัตถุในดิน หรือว่าแม้แต่ใบไม้ก็อย่าไปเผาไปจูดนะครับพี่น้อง ไถกลบไปเลยนะครับ จะเฮ็ดให้ดินร่วนซุย จะเฮ็ดให้ดินมีช่องอากาศนะครับ จะเฮ็ดให้ดินมีช่องอากาศ พืชเพิ่นก็ต้องการอากาศหายใจคือกันเด้ครับ ครับ ของผมนี่ หัวจะใหญ่ สามารถดูได้เลยครับ หัวใหญ่ทุกเหง้านะครับ เพราะว่าผมบำรุงดินด้วยขี้ไก่ เบิ่งเหง้าใดก็ได้ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ว่าจะเป็นใบมันหรือว่าใบไม้ต่างๆ นะครับ จะเป็นอินทรีย์วัตถุแต่อย่างดีนะครับ ผมจะบ่เผานะครับ เวลาเฮาไถครับ มื้อนี้นัดรถไถมานะครับ นัดรถไถมายกหัวขึ้น จะเอาหัวไปขายครับ เป็นรถสุดท้ายครับ จะเป็นรถสุดท้ายนะครับ บ่ ที่เฮาตัดเอาหัวมันไปขายนั่นนี่ ต้องเก็บ คันซั้นก็สิเป็นตัวล่อปลวกอย่างดีเลยครับ <coughs> เบิ่งเด้อ ขึ้นมาแล้วนี่ พู้น ไต่อยู่เยอะๆ พี่น้อง นี่แหละคือตัวล่อปลวกขึ้นมากินมันเฮาตอนเฮาปลูกครับนี่ เฮาต้องเก็บหนีไปเผาครับ เต็มเบิดเลยนี่ ต้องเก็บไปเผา เผาให้หมด ครับ นอกจากที่ผมเว้ามาแล้วนะครับ ก็ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับ ที่จะเฮ็ดให้มันเฮามีหัวงาม มีหัวดก มีแป้ง น้ำหนักแป้งดีนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับท่อนพันธุ์ หรือว่าการบำรุง ระยะการปลูก ระยะการให้ปุ๋ยนะครับ ช่วงระยะใดนะครับ จึงจะทำให้เกิดหัวดกแป้งดี น้ำหนักดีนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้อง ที่ติดตามชมช่องของพ่อใหญ่กี konpataiban ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะได้มาเว้าเรื่องระยะเวลาการปลูกนะครับ ระยะเวลาการให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนนะครับ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ